จบครึ่งแรกนะฮะศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แมนยูศูนย์นะฮะ
แมนยูศูนย์
แมนยูศูนย์
แมนซิตี้
ไปสองแล้วอีกสัตว์ ก็ไม่ได้มีอะไรผิดคาดอ่ะ
โอ้ประตูที่สองมันสำคัญเลยนะแทนที่จะจบครึ่งแรกตามลูกเดียวอ่ะ
คือ คือตอนที่เราดูเกมกันอยู่เนี่ยสามคนเราก็คิดว่าถ้า ถ้ายังตื้ออยู่สักหนึ่งประตูเนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามันมีจังหวะจับพลัดจับผลู
อ่าเหมือนครึ่งแรกก็มี
อย่างอย่างเช่นช่วงกลางครึ่งแรกเนี่ยนะครับมีจังหวะสวนเข้าไปโรนัลโดก็เกือบทำประตูได้นะอยู่ครั้งสองครั้ง
โรนัลโด้นะ ใช่
ก็มีแค่นั้นแหละครับก็บอกแล้วโรนัลโดบอล นะก็คือพึ่งพี่โดซะเป็นส่วนใหญ่ส่วนการต่อบอลคุณภาพการต่อบอลเนี่ยมันชัดเจน
โอ้โห
นะแมนซิตี้เนี่ยเขาต่อบอลแม่นยำมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เนี่ยความแม่นยำของเขาส่วนแมนยูเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
จ่ายขาดมั่งเกินมั่งแล้วเพราะโดนเขา press เข้ามาโดนเขาบีบเข้ามาธรรมดาเนี่ยเขาไม่บีบ
ใช่
มึงก็จ่ายเบี้ยวกันอยู่แล้ว อันนี้พอเขาโดนบีบปุ๊บโดนเขาเร่งโดนเขากดดันก็ยิงลูกลี้ลุกลนจ่ายบอลแล้วมีอยู่จังหวะหนึ่งผมไม่เข้าใจพ่อไม่เข้าใจตุ้ม
บันมิดเหรอ
นะฮะ บอลจ่ายไปนะฮะทางปีกขวาวันวิสก้า
ปีกขวา
เติมขึ้นมาเลยเป็นเส้นตรงเลยมีพื้นที่
พื้นที่ พื้นที่โล่งเลย
มีเวลาเงยหน้าเนี่ยบรรจงเปิดโค้งๆเข้าไปได้
ครับ ได้
แม่งไขว้ล็อกไอ้สัตว์ แม่งไขว้ล็อกเสียเวลากองหลังเทลงมา คืนให้บรูโน่ไปเคาะบอลกันหน้าประตูอีก สามสี่ จังหวะไอ้สัตว์ มันจบแล้วฮะ ใครเป็นเด็ก ต้อง ต้องขออภัยแฟนบอลของ เชลซีกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับ ที่หยุดแมนซิตี้ไม่ได้ ครึ่งหลังก็เหมือนเกมเหมือนเหมือนแมนซิตี้เขาเลี้ยงไข้บอส
ไปเรื่อยๆเรียกใครใครครับ
เหมือนเขาเลี้ยงไข้ คือพูดพูดตรงๆนะ
ครับ
คือถ้าแมนซิตี้มันยิงสามยิงสี่เนี่ย
เดี๋ยวออกเหรอ
เดี๋ยวโอเล่กุนนาร์โซชาโดนไล่ออกเพราะหน้าแพ้หน้าเกลียด มันแพ้แบบไม่สมศักดิ์ศรี
เลี้ยงไว้ก่อน เลี้ยงไว้ก่อน
ไม่สมศักดิ์ศรีดาร์บี้แมตช์ก็เลยครึ่งหลังแมนซิตี้เขาเลยผ่อนคันเร่ง ถอนตีนออกจากคันเร่งก็เลี้ยงไข้ไว้ก่อนไปยิงขาดเนี่ยเดี๋ยวโอเล่แม่งโดนไล่ตัด
เดี๋ยวเป๊ปจะโดนด่า
เดี๋ยวเป๊ปจะโดนด่าเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กหงจะไปเอาขี้ปาบ้านบอกมึงยิงเยอะไปเป๊ป
โดน
ครึ่งหลังเลยไม่ยิงเพิ่ม
คือมันก็น่าผิดหวังไงอะถ้ามองในมุมที่ว่าคุณตามสองลูกแล้วคุณต้อง มันต้องแสดงปฏิกิริยาอะไรมากกว่านี้แต่ว่าการเปลี่ยนตัวหรืออะไรปรับระบบถูกป่ะปรับเป็นหลังสี่อ่ามีการปรับเปลี่ยนแต่ว่า
อืม
มันเหมือนกับ มันเล่นเหมือนเดิมอ่ะมันไร้ไอเดียในการเล่นเกมบุกอ่ะ
อันนี้คุณกุยพูดถูกต้องเลย โอเคแพ้ไม่เขาไม่ไม่เป็นไรเข้าใจเพียงแต่ว่าเฮ้ยมึงหือดิดิ
แพ้แบบไหนเออ
เออมึงฮึดมึงดิมึง
เออเออ
มึง เอาให้เขาแบบเหนื่อยบ้างสิ
ไอเกมที่แพ้ลิเวอร์พูลกับไอเกมเนี้ยเหมือนกันเด๊ะเลย
เออ เออ เออ
อืม
ตรงที่คู่แข่งก็คือครึ่งหลังกูเดินเล่นแล้วครึ่งหลังกูก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรเลยแล้วก็ประคองรอจนจบไป
ไม่เหนื่อยเลย เดินสบายเออเออ ตรงนี้สำคัญนะมันมันทำร้ายจิตใจแฟนบอลนะคือการที่มันปฏิกิริยาตอบสนองเป็นแบบเนี้ย
อ่า ใช่ ทั่วเลย
ความรู้สึกอย่างหนึ่งของผมนะพี่จอม
ครับ
คือมันอาจจะฟังดูเจ็บปวดนะมันรู้สึกเหมือนนักเตะแมนยูไนเต็ดเกมเนี้ย
อือฮึ
เขารู้สึกว่าแพ้ไม่เป็นไรอ่ะ
อืม
ประมาณว่าแพ้เขาก็ไม่
เหมือนเหมือนกับเป็นรองอยู่แล้วก็แพ้ก็แพ้ก็ตามคาด
เออในความรู้สึกเขาเหมือนเขาว่า
เออก็ตามก็ตามฟอร์ม
เฮ้ยแพ้ก็ มันไม่ได้รู้ความรู้สึกว่าเฮ้ยกูห้ามแพ้นะเกมแบบเนี้ย
อืม
มันอันนี้คือการการแสดงออกทางทางทางปฏิกิริยานะ
ถูกถูกคุณกุย คุณกุยพูดถูกเลย ใช่
คือเกมแบบนี้มันต้องแบบเฮ้ยกูแพ้ไม่ได้แบบมันต้อง
เออแล้วแล้วมันศึกดาร์บี้แมตช์ด้วยอ่ะ
มันมีอะไรมากกว่านี้ไง คือกูวันนี้เล่นเหมือนกับว่าก็เล่นเหมือนมันยังไงอะเล่นเหมือนไม่ได้มีความรู้สึกที่ passion ตรงนี้ว่า
เออ
เฮ้ยกูไม่ยอมนะเว้ยสู้ได้ไม่ได้ไม่รู้แหละแต่ว่ากูไม่ยอมนะมันไม่มีไงมันก็เลยแบบมันก็น่าผิดหวังนะ
อืม อ่าอ่า
เออ